อะไรอ่ะ
คลอดลูก
อายเขาไหมเนี่ยหนู
คลอดลูกไม่อายนะ
ทำไมอ่ะทำไมทำงี้อ่ะจ๊ะ
คนคนคลอดลูกเขาต้องอ้ากว้างๆเชิงกรานมันจะได้เปิด
อ๋อ แต่หวกนิดเดียวพอจ้ะนิดเออ
ช่องคลอดมันจะได้ขยายตัว
เออ ไม่อย่าหันให้คนดูเลยหันมาให้พี่ดีกว่า
ประมาณ
เออ
มึงนี่เริ่มจังไรแล้วดิ เอาฝันให้เสร็จกับไอ้นี่ใจเย็นดิ
มันไปอายคนดูนะพระก็อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
หันมาทางพี่หันมาทางพี่
ตรงนั้นคนเยอะตรงนี้คนเดียว
เออ
แหมไอ้นี่เนี่ยอาลูกวาวลูกวาว
แหมมึงนี่มันทำนิสัยเหมือนจริง
พูดปากเลยมึงอ่ะ
ไอ้นี่เจ้าภาพนะ
นี่เจ้าภาพอยู่นี่
อ่า
เอ้ย เอ้ย พอ ลมเหนือ พัดลง
เฮ้ยอีจ๊ะมาไหมเนี่ย
ท้องเริ่มเจ็บ พอลมเหนือ พัดลง ท้อง
พ่อนาคอยู่นี่จ้ะหมอ
หมุนหลัง หมุนหลังไม่ดี
ปวดไปถึงกระเบนเหน็บ เจ็บจริงเออเจ้า เอา เนาะเนาะเนาะ แม่เจ้าภาพเจ้าภาพจ๋า
อะไรจ๊ะจ้าหมอ
ขอขอหยุดการทำขวัญไปเพียงเท่านี้
อ้าวทำไมอะจ๊ะ
หยุดแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ทำไม
จะล่อเมียแป๊บ
ตายแล้ว
สีจะทำอย่างนี้สิจ๊ะ
ทำไมอะ
เออหัวพี่เนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อนาคเลยอะ